สบายดีสบายดียามมื้อเช้าเบิดสุขุสุคนเด้อ FC บ่าวแพง มื้อนี้ก็ได้มาทงนี่แหละพี่น้องมาเกี่ยวข้าวสองสั้นคือเก่านั่นล่ะ ยังหลายพี่น้องยังหลาย มื้อนี้ก็ นี่พี่น้อง มีคนมาเกี่ยวข้าวนำได้มื้อนี้หลายคนเลย มื้อนี้ก็ <laughs> บ่าวแพงก็ขายงัวพี่น้องขายงัวมาจ้างคนเกี่ยวข้าว <laughs> ขายงัวสองโต มาจ้างคนเกี่ยวข้าว แม่บ่าวแพงก็เกี่ยว มีอา มีเอื้อยเนาะมีแต่พี่น้องเจ้าของนี่แหละพี่น้องมาก็ได้ บ่ได้เอาคนอื่นคนไกลเนาะ พี่น้องเจ้าของ บ้านใกล้เฮือนเคียง มีผู้สาวมาอีกได้พี่น้องสองคนผู้ สาวย่างลัดทงลัดป่ามาเลย โอ้มื้อนี้นะบ่าวแพงมีผู้สาวมาเกี่ยวข้าวซอย เกี่ยวข้าวนำ อาก็มาคือเก่าอานะงานใดงานนั่นพลาดบ่ได้
จ้าสวัสดีพี่น้องเกี่ยวข่าวเด้อข่าวข่าวตามข่าว
สบายดีนะแม่ยายอ้วน
สบายดีพี่น้อง
เกี่ยวข่าวกับเกี่ยวข่าวตามข่าวจูงพี่น้องเอ้ยมา
ทุกผู้ทุกคน
เอาโลด
เมื่อสองทงพี่น้องหน้าบ่าวแพง
หน้าบ่าวแพงเนี่ยอยากได้พันธุ์ข้าวปลูกใหม่เยอะหน้าบ่าวแพงนี่นะ
ใครอยากได้ก็เอาไปมาไว้เด้อ มาไว้มาไว้เพื่อฮอดเดือน6ก็ได้อันนั้นแหละ เอื้อยอันนี้เอื้อย ไอ้นก เอื้อยเฮ็ดย่านกล้องบาดนี่ แล้วแล้วบ่อยากเข้ากล้องบ่
อยากเขาก็
เบิ่งไปสัมภาษณ์ผู้สาวกันนะกำลังย่างมา ลูกอาวเด้อพี่น้องเด้อ ผู้สาวมาแล้ว ขาวมาเกี่ยวข้าวซอยมื้อนี้
สบายดีมาเด้อเกี่ยวเขาเด้อ
สบายดี มันเกี่ยวข่าวใส่อ้ายมื้อนี้นะ อ้ายก็บ่บอก
บอก
มาสวยแท้
สวยโพด
กำลังมาสิลงสักผ้า
มาสวยนี่ปั๊บเด้
เอาทะเล
ยอมจังได้ก็ยอมอ้ายเอ้ย
<laughs> มาสวยนี่ปั๊บเด้
ปรับขึ้นเด้อทำบุปรับลงแน่
สบายดี
ยัง
เกี่ยวข้าวล่มพี่น้อง
มาแสงเกี่ยวโลดเกี่ยว
มาตรงนี้ก็ข้าวล่มคือเก่า
เขางัวหย่องกับไก่หย่อง
ว่ายองลายขายใช่แล้วเนาะพี่น้อง
งัวมาหย่องเขาเบาแพงเนาะบัดนี้
ขายไม่รับจ้างเกี่ยวข้าวเนาะ
ก็เลยขายงัวมาจ้างคนเกี่ยวเขามักหย่องเขาหลาย
ลงโทษลงโทษ ลงโทษงัว
ก็ไม่นี่นะ บ่แต่ง
ผู้ลงหูก็ได้ให้ผู้ สาวมาสองคนเด้อพี่น้องเด้อ FC บ่าวแพงบ่าวโสดกะสนใจคนใด บอกมาเด้อ โอ้ผู้สาวทางฝั่งลาวนี่พี่น้องเฮ็ดงานเก่งในเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำไถไร่ไถนาได้เบิด บ่ต้องห่วงบึกบึนครับเป็นเครื่องก็เครื่องอีซูซุพี่น้อง ถ้าเป็นรถก็รถอีซูซุว่าซั่นซะ ห่วยแม่นแล้วเนาะก้ามันได้สิต่างกัน บรรยากาศพี่น้อง อุ้ยเหลือหลายแฮงพี่น้อง บ่าวแพงเห็นเขาในหน้าเจ้าของแล้วก็คิดหนักเติบเดี๋ยวนี้ หน้าหยุ่งหน้ามองนะพี่น้องเอ้ยสิได้จ้างคน 2-3 มื้อพู้นแหละเพราะว่าคนอื่นเขาเกี่ยวแล้วเบิดแล้วเนาะเขาปล่อยงัวปล่อยควายก็ย่านมันมายองบาดนี้ก็ต้องฟ้าว บ่หาเก็บแมงมันบ่แมงมันหลายอยู่เด้อเอื้อย
มันก็มัน
ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องมีสายเขาเนาะ พี่น้องเบิ่งแหน่ FC บ่าวแพงกับมุดจอมาซอยบ่าวแพงแหน่เด้อ ลำบากแฮงเลยพี่น้อง มื้อนี้ได้ มีแต่พี่น้องเด้อพี่น้องเจ้าของมา เกี่ยวข้าวน้ำต่างหาแฮง
ใส่แม่มก็ได้เนาะ
ใส่แม่มก็ได้
ใส่แม่มเลยเหรอแล้วแต่เอง
เชื่อมบลูทูธก็ได้
เชื่อมบลูทูธเชื่อมบ่ไปดอกเดี๋ยวนี้โทรศัพท์
ปิดไว้ก่อนพี่น้อง หมอลำ เดี๋ยวป้าเมาสาวแพงมานี่ประกาศอึกกระทึก ได้หลายคนนะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ FC บ่าวแพงก็บ่มีผู้ใดอยากมาเกี่ยวข้าวนำผู้สาวแหน่บ่ <coughs> เริ่มหิวข้าวเลยแหละ สาวสองคนลูกอาวเด้อพี่น้องลูกอาวบ่าวแพง
ซี่อันนี้คือสาม
บรรยากาศ
คนเมื่อวานโสดคู่นี่บ่ได้แท้
อย่างมานำกันแล้วอย่างมานำ
มื้อนี้บ่าวแพงก็สิเร่งเกี่ยวไฮ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวไฮ่ใหญ่ๆ ก่อนโลด คนมาหลายๆ นี่ เป็นไฮ่ใหญ่พี่น้อง โอ้ <coughs> ยังหลายพี่น้อง ลงไปทางผู้แม่นเบิดเลย ลวดเลย อย่าไปกอสองเถื่อเด้อ บรรยากาศยามเช้าๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตะเว็นกำลังขึ้น หลังจากขึ้นแล้ว แล้วก็เผาตะเว็นก็ได้
คนผู้น้อยคืออานี่แดดเผาเบิดจี่เบิดเนาะ
<laughs> โอ้ย อาข่อยนี่เกี่ยวข้าวสูงบ่ได้เด้ ลาวได้ยื้อ ลาวคนน้อย จักคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พร้อมเพรียงกันขนาดเนาะ เรียงแถวงามขนาด เบิ่ง
ไปถ่ายคลิปได้บ่บัดนี้
<laughs> สูงต่ำ เอาโลด เกาะโลด เกาะพาดโลด
บ่ได้
มันเกี่ยวง่ายกว่านาท่งนะได
เออ มันคายกว่าท่งนะไดนกเอ้ย
เออ มันเกี่ยวง่าย นาท่งนี่มันบ่สอด บ่ค่อยมีหญ้า ลงมาเด้อป้า โอ้ย เกี่ยวยาก หญ้าหลาย
เป็นแฟนเปิดเพลงที่เป็นรำคาญนกเอ้ย
อาแม่มืดบะ แถมกับข้าวยุงลาวอ่ะ แถมแล้วเปิดเพลงเตื้อยๆ สิมอดละมอดนะ ใจกูสิขาดลาวอ่ะ ต้องเอางึงๆ งักๆ มันเป็นงึงๆ งักๆ
ให้แหละจะมันเดียวได้
เพลงวัยรุ่น
เพลงวัยรุ่นเนาะ
เพลงวัยรุ่นผู้เฒ่าก็บ่เข้าใจเลยเนาะ
เพลงวัยรุ่นผู้เฒ่าบ่เข้าใจ บ่าวแสง กกหมากหว้านี่พี่น้อง
เอาให้อาแม่ หน้าให้ใหญ่ท่งนะนะ สามมื้อจึงได้แล้ว หน้าใหญ่ก็นะ
เก็บหยังบัดนี้ ปลาแมงมันสีชมพูพี่น้อง คนกำลังมีความฮัก เบิ่งแน่พี่น้อง จับแมงมันกับสีชมพู
สีเสือมันเลยหั่น
ใช่ฮะ โอ้ย สีชมพูอ่องตองพี่น้อง
สวย
สวยงามมาก
แมงมันผู้สาว โอ้ยบ่าวแพงก็สิหาเลาะแซวผู้สาวตามไหนานี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
มันก็เปลี่ยนสีแล้วที่แมงมันก็ได้ เอาแต่แมงมันเปลี่ยนสีเนาะมึงเนาะ
หวาย
จ้าโอ้ยมันบ่ลายดอกมันอันเส้นใจเปลี่ยนูสีแมงมันสีชมพูจังได
แมงมันสีชมพ บินไปแล้วพี่น้อง ไผเก็บแมงมันอยู่บ่มื้อนี้
เก็บของอยู่หน้าเบิด ของเลยค่ะ
แล้วให้นี่ก็ถือว่าแล้วเลยเนาะพี่น้องเนาะแล้วทงนี่ก็ถือว่าแล้วเลยบ่แพงก็ได้
บ่มีอีกแล้วหัวคันนี้กับเดียวอยู่ขั้นเลยกูว่าปีนี่แหละ คันมันออกบ่ได้เนาะพี่น้อง
จ้างเกี่ยวเต้าเพื่อนเลย
จ้างเกี่ยวต่อเพื่องไปสิจ้างให้มันรูป
ไปนะคะไปก้อน 50 บาท
จ้างเกี่ยวเต้าเพื่อนเห็นบอกเขาถามหาซื้อเต้าเพื่อนอยู่ไหลเขาได้แล้วประจักษ์เขาเกี่ยวเต้าเพื่อน
บ่
โอ้ยต่อเพื่องกับบุคายได้หน้าผู้ขาแพงเมียนให้งัวกล้วยกินขี้ไป
เออ
ต่อเพื่องกับบ่ขายแม่บ่แพงอะ โพดแท้
ใจดำแท้บ่
โอ้ยลูกกูอยากกินข้าวบ่จักแล้วลูกหลาเอ้ยทานแม่สักก่อน เอาเงินรางวัลใส่แม่เที่ยเพชรถึงเด้อจักบาทเด้อแฮมเต้เด้อลูกเด้อ แม่เพชรถึงหน้าจักบาทกูลงมาเมื่อกี้นี่กูจะแล่นโป๊กใจโอ้ยแล่นมาทางไร
ผักขะแยงพี่น้องเอ้ยหอมห่อยๆ พร้อมหนากันลงไปเลย สุดสายพี่น้องสุดสาย
คือกันเหเนาะ
ปอต้นไม้พี่น้องขะยาอยู่ บ่าวแพงสิอนุรักษ์ต้นไม้ไว้นะบ่าวแพง สิบ่ตัดบ่ให้แม่ตัด
โอ้ยเบิดปลาไหลซ้ำแล้ว
ตอนนั้นแห่งกะลายได้พี่น้องแม่บ่าวแพงนั้นตัดไปลงเตา <laughs> ตัดไปลงเตา เหลือซ้ำนี่ตอนนั้นมีแต่ต้นไม้พี่น้อง แถวนี้มีแต่ต้นใหญ่ๆแถวนี้ บ่องโล่งๆนี่ เพิ่นว่ามันกีดกกเขาเนาะเพิ่นก็เลยตัดออกไปนำ เขามันบ่งามต้นไม้มันหลายมันงำกันบาดนี้ เวลาก็สมมาพาควรเนาะบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปเด้อ จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้บ่าวแพงแหน่เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจังได๋ก็สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดี